คนพี่แตงได้ไหมเนี่ยมาเร็ว หนึ่งคน เล่นไหม ขาดหนึ่งคนเนี่ยเล่นไหมเนี่ย คนมาละไป
พี่หลอนฉันหลอนพูดรอเล่น Roblox
รอเล่น Roblox เมื่อกี้จะเล่น Roblox จะเล่น Free Fire พอเล่น Free Fire จะเล่น Roblox
Oh no. Not this place again.
เรื่องมากนะเราอ่ะเรื่องมากนะ เรื่องมากนะเรานะ ชวนเล่น Roblox จะเล่น Free Fire พอเล่น Free Fire จะเล่น Roblox
พี่หลอนฉันหลอนพูดเอานิ้วคลิปเมื่อวานให้เลย
ฮะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปทุกคน
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ I wish I could freeze time.
อู่เรือก่อนแล้วกัน มีคนไหมอู่เรือ ว้าวมีตี้หนึ่งสี่ตัวครับ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
สี่หนึ่งอะครับตรงนี้สี่หนึ่ง เอาปะเอาปะล่าสี่หนึ่ง สี่หนึ่งพี่แตงว่าไงสี่หนึ่ง สี่หนึ่งพี่แตงว่าไงสี่หนึ่งอะ
ได้ปืนแล้ว
ไหนวะนู่นนู่น สี่หนึ่งได้มาหนึ่งตัวอยู่ไหนอีกสามวะ ไปไหนอีกสามอะ อีกสามไปไหน ทุกคนเห็นไหมมันไปไหนอีกสามอุ้ยค้าง ค้างไปแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เจอแล้ว กระสุนเหลือสามสี่สิบนัด
ไปตรงนั้น
เฮ้ยหายไปไหนอะ ไปไหนละ วิ่งไวจัดเลย กระสุนหมดพอดีเหลือยี่สิบนัด
Double kill.
ขอปืนหน่อยจ้า
พี่หลอนฉันหลอนพูดวันนี้พี่นัทชอวอไหมอีอี
เฮ้ย
ไปตรงนั้น
ชวคืออะไรอ่ะ
Triple kill.
ชวแปลว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ็กแปดดีกว่า ไปขึ้นรถไฟดีไหม ไม่ดีกว่านะ ชวแปลว่าอะไร ชวชวแปลว่าอะไร มีศพด้วยตรงนี้
ขอของหน่อย
อุ้ย ใครเก็บไปสองอ่ะ เจอหนึ่ง ดาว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  อุ้ยโดนลัดแหมย้อยมันลัดมันลัด มันลัดผมอ่ะทุกคนดูมันทำกล้าทำกับผมเลยเจอแล้ว
พี่หลอนฉันหลอนพูดลาวเลย
เฮ้ย มันลัดอีกแล้วดูดิ มันขยันลัดนะตัวเนี้ย
พี่หลอนฉันหลอนพูดลาสเลย
เฮ้ยทำไมไม่ล็อกเป้าอ่ะดูดิ เฮ้ยข้างล่างก็มีข้างหลังหรือเปล่าวะ บ้าจริงข้างหลังก็มา
Quadra kill.
ยาไม่มีด้วยกระสุนก็จะหมด เออ นั่นไงว่าแล้ว เยอะเกินตรงนี้อ่ะ ทำไมเวลาผมโดนเห็นไหมผมโดน ข้างหน้าข้างหลังด้านซ้ายโดนทุกทางเลยไหม
Double kill.
What a view! I wish I could freeze time!
ล้านเลย ลาวเลยลาวเลยล้านเลย เอาสักอย่างเอาสักอย่าง ลาวเลยเดี๋ยวจะล้านเลย อุ้ย ได้อะไรวะ ได้ เอ ดับเหรอ ขอ เอ ดับสักสองกระบอกได้ปะล่ะถ้างั้นน่ะ
พี่หลอนฉันหลอนพูดพี่โอกุรอยยิงสไนวะ
สวย พี่จะเล่นสไนสองกระบอกให้น้องๆดูนะครับผม ดูครับ มาดูสไนสองกระบอกกระสุนห้าสิบนัด จะเกิดอะไรขึ้น
ขอของหน่อย
เมื่อผมใช้สไน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมใช้สไนไปแก้แค้นมัน ทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เยี่ยมเลย
ทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไหนมันอยู่ไหนวะ มันไปไหนแล้วอะ เพราะมันหายว่ะ หายบอ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไหนวะ ข้างล่างเหรอ หรือข้างบน ข้างล่างหรือข้างบนอะ
พี่หลอนฉันหลอนพูดถ้ายิงในโน้ตบุ๊กมันยิงแบบไม่มี
บ้านแอลเหรอ
cooldown ใช่ไหม
มีทำไมจะไม่มีล่ะ
Team Wipeout.
โอ้ยค้าง โอ้โห เมื่อผมจับสไนมันก็ค้างทันที ไหนวะตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ ตัวนี้อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมันอ่ะ อยู่ตรงไหนวะบ้านเขียวเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่หลอนฉันหลอนพูดขยันข้างซะด้วย
ขยันค้างซะด้วย ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนวะพี่แตง บ้านเขียวปะวะ ตายแล้วเหรอ มันตายแล้วเหรอ พี่แบมยิงไปแล้วเหรอ ใส่พี่แบมยิงไปแล้วมั้ง มีคนขับรถมา ข้างบนอ่ะ นั่นไง พี่โอคุรุอ่ะ เรียบร้อย อย่าให้พี่จับสไนน้อง เป็นไงสไนผมทุกคน อย่าให้ได้จับ อยู่ไหนอีก
เยียนผมมันอยู่ด้านบนนู่นเลยมันโดดมาเลย
ฮะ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 มีตรงไหนพี่ อยู่ตรงไหนพี่ เข้า
เอาผมใช้สไนด์อ่ะมันใช้สไนด์ มันเกรียนมันเกรียน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยโดนเกรียน
<laughs> พี่โอคุรุโดนเกลียดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ใครรัดผมวะ ใครรัดผมวะเอ้ยตรงพี่โอกุรุมีตัวหนึ่งตายแล้วเหรอ เหลือตัวเดียวอ่ะ เหลือตัวเดียวอ่ะ
แค่ตัวที่ฆ่าผมอ่ะมันเหลือตัวเดียว
ใช่เหลือตัวเดียวพี่ ให้มันชุบเพื่อนก่อนไหม
ไม่ผมแค้นนะผมไม่ผิด
ให้มันชุบเพื่อนขึ้นมาช่วยก่อนไหมแล้วเราค่อยยิงมัน
ไม่อ่ะผมยิงเลย
ยิงเลยเหรอพี่
ผมไม่ทุบ ผมแค้น
โอเค
พี่หลอนฉันหลอนพูดเบอร์ไหนพูดวะ
พี่โอกิริไงเบอร์ไหนพูดอ่ะ ไม่รู้จักพี่โอกูรุเหรอ
ไม่พูด
เฮ้ยไม่ออก อ้าวมันตาย เอ้ามันตายซะแล้วล่ะทุกคน